เอาเลย เอาเลย ถ่ายคลิปแมวสู้กัน
แมวเล่นกัน
แล้วกัดกันเออ ประมาณนั้นแหละอะ
เล่นอย่างรุนแรงนะ
รุนแรงมากๆ นะคะ ก็ระหว่างเจลลี่สนุปปี้กับ
ซูชินะคะ หรือชื่อจริงคือโทอิตาโนะโทโมมินะ
ไม่ได้อย่าแรงนะเข้าใจไหมคะไหนขอมองหน้าผู้ชมหน่อยอะ เนี่ยหันหน้าหน่อย น่ารักจังเลยเนี่ยตัวสีประมาณเนี้ย
มาดูคนนี้บ้าง
ตัวนี้ก็แบบน่ารักลายเหมือนเสือนะคะ
มองหน้ากล้องสิคะ
เจ้าของก็คือเราคนถ่ายนะคะ คนถ่ายเป็นเจ้าของตัวนี้นะคะ น่ารักไหมล่ะโอ้ยหางมันกระดิกกระดิกด้วยเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะ มันไม่เล่นแล้วอ่ะ ถ่ายครั้งเดียวไม่เล่นเลย นอน
นอน อะไรกันนอน
อะไรอะไรก็เล่น
นั่นตัวนู้นเนาะ
เราเลี้ยงแมวเหมือนเลี้ยงลูกนะคะ
ใช่ เพราะว่ามันนิสัยเหมือนเด็กไปเยอะเลยค่ะ มันดื้อ
หอมได้
ขี้เซานะ
อะไรได้หมด อ่ะ ไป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 